สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา รับชมคอกควายนะครับวันนี้ก็สัญจรนะครับมาที่อีกคอกหนึ่งที่ทาง อำเภอบ้านดุงนะครับ คอกนี้ก็มีควายเยอะมากเลย10 กว่าตัวนะครับแต่ว่าวันนี้เปิดอยู่ เพศผู้นะครับสามตัวเลยครับเพศเป็นเพศผู้ที่กำลัง ไฟแรงนะครับ เดี๋ยว งานมาทางพี่
อืม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี <laughs> อย่า
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนั้นจักหน่อยครับชื่อว่าอย่างไรก่อน
ซื้อซ่าน
อยู่สายอยู่หมู่ใดครับ
อยู่หมู่หก
หมู่6บ้านนี่อย่าง
บ้านทอนนาเพื่อน
ครับ
ตำบลนาไส้
อำเภอ
พิบูลรักษ์อุดรธานี
อ๋อ เอาละท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านจรมาที่ทางอุดรธานีนะครับ
อย่า
อ๋อตัวนี้มีชื่อป่ะครับตัวนี้
ซื้อบุกเอ็น
โอ้ชื่อเอ็นนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ชื่อเอ็นนะครับส่วนสูงนี่140 บวกนะครับ พอดีผมไม่ได้เอา ไม้วัดมาด้วยวันนี้แต่ว่าดูด้วยสายตานี่3 ตัวนะครับนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นั่นตัวหนึ่ง ตัวนี้เชื่องมากเลย นะครับอายุเท่าไหร่นะอายุไรไปไหนนี่
3ปีกว่า
3 ปีกว่านะครับอายุ3 ปีกว่านะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ เป็นสายไหนครับนี่ ลูกพอมันตัวไหน
พอมันขายไปที่สายไหนครับ สาย
อ๋อ
ไหนว่าผู้จัก
แต่ก่อนนี่พ่อก็อยู่ในฝูงนี่เห็นบ่
พออยู่ตรงนี้ละ
อ๋อเมื่อก่อนพ่ออยู่ในฝูงนี้นะครับเราก็ขายพ่อไปแล้วแล้วตัวนี้ก็ พอตัวนี้โตขึ้นมาก็คุมฝูงแทนนะครับคุมฝูงแทน แล้วแม่เขาล่ะ
แม่พุ่นล่ะอยู่แก่พุ่นล่ะ
อ๋อ แม่อยู่ข้างในแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ทับแม่เนาะ
บอกว่าได้ครับแม่หรอก
อ๋อก็ยังไม่ได้ทับแม่นะครับก็ แล้วเรา ลูกอยู่ในเนี่ยเขาท้องตัวนี้มีบ่เนี่ย
ลูกมันบอก
ที่แม่อุ้มท้องอยู่นี่มีบ่
นั่นน่ะแม่นั่นน่ะแม่
อ๋อมีแม่ที่ท้องอยู่
แม่ร้อยนั่นแหละที่ออกเร็วละ
อ๋อเป็นท้องสาวนะครับที่ตัวนี้ทับไว้ แล้วก็ที่ออกมาแล้วมีบ่
บ่มี มันบ่ได้คุ้มตะกี้มัน น้อยอยู่
อ๋อ ตอนนี้มีอยู่3ตัวนะครับเป็นเพศผู้ที่โตขึ้นมาไล่เลี่ยกันตัวนี้ อายุ2ขวบกว่านะครับตัวนี้3ขวบตัวนั้นก็2ขวบนะครับ3ตัวเป็นเพศผู้ที่สามารถที่คุมฝูงอยู่ได้ในเล้าไอ้คอกนี้นะครับ3ตัว ตัวนี้ชื่อยังก่อนนี่
ซื้อบุกเหลียงน้อย
ตัวนี้ชื่อเหลืองนะครับตัวนี้ชื่อเจ้าเหลืองนะครับอายุ2ขวบนิดๆ
อย่า
แต่มีความสูง140บวกนะครับ140บวก น่าจะ145ได้ตัวนี้ อายุแค่2ขวบนะครับเป็นเพศผู้นะครับ ตัวนี้ซื้อยังตัวนี้
อันนี้บุกเปียก
ฮะ
ซื้อเปียกไง ซื้อ
ซื้อบักเปก
เปียก
ชื่อเจ้าเปกนะครับเจ้าเปก ปอสระเอกอไก่แล้วก็ไม่เอกเปก ตัวนี้ก็2ขวบอายุ2ขวบประมาณ2ขวบกว่าๆเนาะ แต่ส่วนสูงน่าจะอยู่ประมาณ140นะครับตัวนี้
สองขวบกว่าสิเข้าสามนั่นล่ะ
แต่ว่า2ตัวนี้140บวกเลยครับตัวนี้ ทีนี้จะเปิด เสร็จบอกราคาหลายบันไดตัวนี้
10มันละ
อ๋อ100,000นะครับตัวนี้100,000นะครับอายุ2ขวบกว่า แล้วตัวนี้ล่ะ
120,000
ตัวนี้120,000นะครับตัวนี้120,000ชื่อเจ้าชื่อว่าอะไรก่อน
เจ้าอิน
ชื่อเจ้าเอ็นนะครับ ชื่อเอ็น ตัวนี้ชื่อเจ้าเหลือง ตัวนี้ล่ะเจ้าบาท
10นึงนั่นละ
ตัวนี้ก็100,000นะครับตัวนี้ก็100,000นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในกันส่งยานอยู่
เดี๋ยวผูกกันไว้กัน
นะครับ คือตัวนี้ยังไม่ได้สบสะพายนะครับ ควายตัวเนี้ย คอเปี่ยวขึ้นตันตึกเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในครับมี แม่สาวๆอยู่แต่ว่าไม่ได้เปิดสาวๆนะครับวันนี้เปิด ตัวผู้ไว้3ตัวเพราะว่า
ไปเข้าไปในพุ่นน่ะ อย่า
มันเริ่มที่จะทับได้แล้วนะครับ ตัวนี้ที่เจ้าเหลืองนี่ยอลูกยอ ตัวนี้สูงนะครับ ส่วนสูงประมาณ145ครับตัวนี้140บวกนะครับ เปิดไว้100,000 บาทนะครับเปิดไว้100,000 บาท <coughs> 100,000 บาทนี่ต่อรองได้อยู่บ่นี่
ต่อรองว่า
ต่อราคาต่อรองได้ยุ่นบ่
ได้อยู่
ราคาต่อรองได้อยู่ครับนะ ควายพึ่ง2 ขวบกว่าๆนะครับส่วนสูงนี่ไปได้อีก นะครับแล้วก็มีขวัญอยู่ตรงขาหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ตรง สว่างนะครับตรงสว่างนี่ ตกอู่เลยนะครับขวัญตกอู่เลยขวัญดีครับ
เอาผมว่าไปทั้งพุ่น
แล้ว ควาย แล้ว ควายตัวนี้ก็อยู่ประมาณที่ส่วนสูงก็น่าจะ ได้140ครับอายุ2 ขวบนิดๆเอง100,000 บาทราคาต่อรองได้ครับ อย่าลูกอย่า เล็บดีครับ ขาดีเล็บดีเล็บสั้นเล็บใหญ่ แล้วพ่อตัวไหนนี่พ่อเนี่ย
ว่ามันขายไปแล้วเพราะ
พ่อก็อยู่ในฝูงนี่บ่
ฝูงนี่ละแต่ว่าพอนไป
ตัวนั้นก็คือกันเป็นพ่อในฝูงคือกัน
คือกัน ตัวนี้ฝูง
ท่านผู้ชมครับก็คือพ่อเนี่ยเคยอยู่ในฝูงนี้นะครับแล้วก็ขายออกไป ชุดนี้ก็จะเป็นชุดควายรุ่นเดียวกันที่ทับพร้อมกันเกิดไล่เลี่ยกันแล้วก็โตขึ้นมา ตอนนี้พ่อก็ไม่อยู่แล้วทีนี้แม่เขาตัวไหนเนี่ย
แม่คนหนึ่ง
แม่ก็ล่ามอยู่ตรงนู้นนะครับ
เนี่ยอีกวง
แม่นู้นก็จะเป็นลูกของไอ้ตัวนู้นเนาะ แม่เขาลำๆใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นลูกแม่ของตัวนี้ ราคา100,000 บาทครับ แต่ตัวนั้นนี่ผมว่าจะโตกว่าเขาตัวนั้นเจ้าเหลืองนะ จะต่อไปจะโตกว่าเขา ทั้ง3ตัวเนี่ย ส่วนสูง145น่าจะได้นะครับตอนนี้ แข้งขาดี แข้งขาดีครับ มีอัตลักษณ์มีอ่องนะครับมีอ่องสองอ่อง ใครดีว่าใครอ่ะ
เอ๊ะ
ใครอ่ะใครเป็นเสมอกันปะ
ใครบอใครมันจะบิด ใครบิด
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้ใครดีอยู่ทำมันเบิ้งหยัง
ตัวนี้
ทำงามนี่มันทำอีกอย่าทำบิด
หางไม่ดอกครับหางไม่ดอก ไข่ดี
หางยาวความหมดนะหางยาวก็มูหมดนี่
หางยาวครับแต่ไข่ก็ดีครับตัวนู้นก็ หางดอกบ่
พอ
หางไม่ดอกนะครับตัวนี้เจ้าเหลือง
เดี๋ยว อะไร เอา อย่า เบิ่งว่าบ่ล่ะ
ตัวนี้ ไข่จะบิดนิดนึงนะครับไข่บิดนิดนึงแล้วก็แต่หางดีครับ ท้ายดีเต็ม ตัวนี้ไข่สวยนะครับตัวนี้ไข่สวย แล้วก็
อย่าอย่าอย่า
ตกอู่นะครับฝั่งนี้ขวัญตกอู่นะครับ
อย่าอย่า
อยู่ตรงนี้อันนึง
อย่าอย่า
อยู่ตรงอู่ที่เป๊ะเลยครับ
อย่า
ก็คือตัวนี้นะครับชื่อเจ้าเปกนะครับเจ้าเปก
อืม
เปิดไว้ราคาเปิดอยู่ที่100,000ตัวนั้นก็ราคาเปิดอยู่ที่100,000นะครับตัวนั้นก็ขวัญตกอู่เหมือนกันนะครับฝั่งเนี้ยตกอู่เหมือนกัน ตัวนี้ก็ขวัญตกอู่นะครับ แล้วก็เจ้านี้ชื่อเอ็นนะครับเจ้านี้ชื่อเอ็น ก็เปิดไว้ที่120,000นะครับเพราะว่า ตัวนี้ คอเปี่ยวขึ้นเต็มเลยครับตัวเนี้ย ตันตึกเลยแล้วก็แข้งขาดี เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูใกล้ๆ
อย่าอย่าอย่า
แข้งขาใหญ่ครับเล็บสั้น เล็บสั้นใหญ่
ปิด
ตอนนี้ควายยังไม่ได้มีสะพายนะครับ ถ้าเพิ่นซื้อเฮาสนสะพายให้ได้บ่
ได้มันสนง่ายอยู่
ถ้าซื้อ แท่งสะพายให้นะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นเพศเมียเป็นตะกอหมดเลยครับเพศแต่ยังไม่ได้เปิดนะครับพวกนี้ยังไม่ได้เปิดขายนะครับ แล้วก็ อันนู้นก็จะเป็น ตัวไหนเป็นแม่ตัวนี้
นั่นน่ะ
ตัวอยู่มุมนะ
มึง
ตัวอยู่มุมนู้นนะครับแม่อยู่มุมเป็นแม่ของเจ้าเอ็น ตัวนี้เป็นแม่ของตัว
ตัวนั้นเปีก
ของเจ้าเปกนะครับแม่นี้ แล้วก็แม่นี้ก็เป็นแม่ของ
แม่อีนั่นน่ะอี
อ๋อ
ไหลน่ะ
นี่นะ แม่นี้นะ
แม่อีไหล
ท้องอยู่ป่ะนี่
ต้องสิออกได้เร็วเถอะ
เอาตัวไหนทับ
ซุมนี่ละเนี่ยมันนี่ละครับ
อ๋อ ก็คือเจ้า
เอ็นน่ะ
เอ็นนะครับทับไว้แต่ไม่ได้ทับแม่เนาะ
บ่ได้ทับแม่หรอก
อ๋อ คอกนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นสายพันธุ์ของ ทางอุดรนะครับทางอุดรทางอีสานนี่แหละครับ ถ้าหากว่าสนใจ
ถ่ายทั้งไทย
ราคา
มึงหามันมึงถ่ายมันน่ะ
ดูทางท้ายนะครับโอ้ตัวนี้หางยาวดี
อย่าอย่า
ไข่บิดบ่
บ่ผิดหรอก
ไข่สวยนะครับตัวนี้ ไข่สวยเดี๋ยวผม
ตื่น <laughs> เอามาผีอะไรไง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
หางไม่ดอกครับ ไข่ดีตัวนี้ไข่สวยมากนะครับไข่เสมอกัน ท้ายเต็ม ปึ๊กเลยครับตัวนี้เป็นเต็มควายแล้วครับเอาไปผสมเอาไปคุมฝูงได้เลยครับทับจริงได้เลยตัวนี้ นี่ก็จะเป็นแม่ ของเขาครับ ชื่อแม่ยังกันนี่ ฮะ
นี่จำปา
จำปานะครับแม่จำปา เป็นแม่ของเจ้าเอ็นนี่นะครับ โอ้โหแม่นู้นแม่ใหญ่เนี่ยสูงประมาณ140บวกครับชื่อว่าแม่ยังนั่น
อีกวง
แม่กวางนะครับแม่กวาง เป็นแม่ของเจ้า
เอกเอก
เปกเจ้าเปกเนี่ยเป็นแม่ของเจ้าเปก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสาวๆนะครับอันนี้ชื่อหลอยใช่ไหม
เออร้อย
อันนี้ท้องแรกนะครับท้องแรกตัวได้ทับไว้นี่
มูนี่ละซุ่มนี่ละครับ
อ๋อ ก็พวกนี้แหละครับทับไว้นะครับเป็นแม่สาวท้องแรก อันนี้ก็จะเป็นสาวๆนางๆหมดเลยครับตอนนี้แต่ยังไม่ได้เปิดครับวันนี้เปิดเฉพาะ เพศผู้3ตัวนะครับ เพศผู้3ตัวอยู่ที่นี่ โตขึ้นมาพร้อมกันก็ต้องเอาออกครับเพราะว่า ควายตัวนี้ท้องอุ้มท้องหมดเลยแล้วก็ ก็จะเอา เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นทับหลอดนะครับทับหลอด
ออกมาก็ทับหลอดนะ
ตัวผู้เล็กๆพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวโตขึ้นก็ต้องแบ่งออก
นี่ท้ายเอาใกล้ๆของด้วยถ้ามันยกขึ้นเลย
นี่ สวยดีนะครับตัวนี้
นับเอาใกล้
แข้งขาดี ควายเลี้ยงอยู่ใน เพื่อนเอิญยังเกิดเหรอ
ห้าม
หลุดทามนะครับควายฝูงนี้ถ้าปล่อยปุ๊บมันจะลงทามเลย แล้วก็จะหากินอยู่และเลี้ยงอยู่ใน ริมทานริม น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งวัน เพราะว่าทางนี้เขาจะเลี้ยงควายอยู่ใน เขาเรียกว่าห้วยหลวงเนาะ
มือหลวงเลย
ท้องเบิดซุแม่เลยบ่นี่
ต้องวัด เย็นกับท้อง
เอาละท่านผู้ชมครับตัวนี้ชื่อเอ็นนะครับอายุ3 ขวบหน่อยๆตัวนี้เต็มแล้วเต็มปึกแล้ว ตัวนี้เปิดที่120,000นะครับ แล้วก็เจ้าเปกตัวนู้นนะครับกับเจ้าเหลืองตัวนู้น สองตัวนี้เปิดไว้เท่ากันครับราคา100,000 บาทต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรจะทิ้งไว้ใต้คลิปมาให้นะครับ โทรมาต่อรองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไฟชแนลชัยมงคลก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสนใจยังไงก็ ให้ โทรมาต่อรองกันวันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่สัญจรอีกคลิปหนึ่งนะครับ ออกนอกพื้นที่จากอุทัยนครสวรรค์นะครับมาที่ทางอีสานนะครับเอาละ คลิปนี้ก็ขอจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ